สวัสดีครับ พี่น้อง พี่ๆน้องๆชาว YouTube นี่พามาเบิ่ง เจ้า Hitachi EX120-3 เฮานี่ ขุดดินดานครับ ทรมานรถแฮงครับ ซ้ำสิเป็นรูปสระ กระบอกจนซึม ผมขุดบ่เข้าเลยครับนี่ เถ้าแก่ขุดเข้า เทคนิคมันต่างกันครับ ลงต่างกันหลายเติบเลยล่ะ เสียงปั๊มฮ้องเลยครับ เมื่อยเลยครับ ขุดสระ เพราะดินดาน กับหินพะลาน สิเมื่อยครับ ตักยาก มีแต่ดินล้วนๆดินเหนียวยังสิดีกว่าเด้อครับ เข้าแล้ว เทคนิคมันก็มีอยู่ว่า อย่าดึงไวครับ ถิ่มแต่ละเทื่อ นะครับ ดึงค่อยๆ ค่อยดึงไว้เทื่อละน้อยๆ ยึกยึกยึกไว้ กดไว้ เพิ่นว่าเดะล่ะ ผมก็บ่ทันได้ลองครับ เพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งครับ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ มันก็เข้าอีหลี พอผมดึงลวงเลย มันหลุยไปเลยนะครับ ดึงไวโพด มันดึงค่อยๆ ให้มันต้านทันนะ คันมันต้านบ่ทันมันก็สิมื่นไปเลยครับ ให้แข้วมันได้ต้านกับดิน แข้วมัน ให้แข้วมันจับนั่นล่ะ ง่ายๆซะ คันสมมุติว่าเราดึงเร็วเลยนี่มันสิหลุยไปเลย เงาแวบ ยังบ่เคยขุดคือกันครับ ดินดานหินดานนี่ ได้บ่150เที่ยวบ่บุนี่ ขูดแต่หินอยู่เบิดมื้อครับ ขูดแต่ดินดานอยู่เบิดมื้อ ก็ค่อยเข้า มันค่อยแตกจึ๊ดๆๆๆไป คันไวบ่เข้าอีหลี เดี๋ยวผมสิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe ทั้งผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ อันนี้ก็ได้700กว่าแล้ว ใกล้สิถึงเป้าหมายแล้ว ขาดอีกอยู่200กว่าครับ 200กว่าท่าน 200กว่าผู้ติดตามก็สิครบ 1,000ครับ ว่ากฎเพิ่นผ่านอยู่ที่ 1,000 กับ 3,000 ชั่วโมง เบิ่งคลิปให้มันจบให้ผมแหน่เด้อครับ พอได้เวลาชั่วโมงนำแหน่ พอได้ชั่วโมงของ YouTube นำแหน่ วิดีโอ ขึ้นบ่อครับ บ่อบ่ชันครับ เพราะว่าบ่ได้ลงไปลึก ลงลึกกว่านี้ก็บ่ได้นะครับ ได้อยู่ดอก มันหักช้าแฮง เอา คลิปนี้ขออำลาพาจากพี่พาจากน้องไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวสิอัปเดตคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่า จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อครับ ส่วนผู้ติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆ ครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขออำลาพาจากไว้กับเจ้า Hitachi EX 120-3 เฮาคือเก่าหั่นล่ะครับ สวัสดีครับ